เอาละครับมาตอนนี้นะครับกระผมจะเล่นเลยนะครับผม
เฮ้ยอะไรอ่ะ อัมบัตตอน
เอามาตอน
อึดถึก
โอ้โห
โอ้โห
เอามาตอน
อัมบัตตอนโอ้
เอาหูดูมันทิ้งตัวดิไอ้เหี้ย
มึงดูตัวมัน
โอ้ย เข้าไม่ได้เลย โอ้โหมึงมานี่ ร้อยโดนกูดิ โดนกูคอมโบ
มาอัมบัตตอน อ๋อ
โอ้ยเจ็บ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 เหลือเกิน
เฮ้ยมันเฮ้ยแม่งคอมโบเป็นว่ะ
โอ้ โอ้ อะไรวะ skill อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ What the fuck โอ้ยกูยิงไกลได้กูยิงไกลได้กูยิงไกลได้
เออมันเป็นตัวเมธมันเป็นตัวเมธแต่กูซัดข้างหน้าเอง
ตัวกูยิงไกล
มาเลย
แล้วมันจะมาทำไม อืมไออมตอน
มาดิเจ็บซีเจ็บซีซาเจ็บซี โอ้ยเอ้ย ไปละ
อ๋อ ดูแม่งทิ้งตัว
ไอ้เหี้ย
ดู
มานี่มานี่ไอ้ฟิน
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
กูยิงกูยิง
เรียบร้อยเรียบร้อยตายตายหนึ่งตายหนึ่งน้อง
กูยิงอยู่
เหมือนกูจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยโอ้กูไม่ได้ทำอะไรเลย
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
โอ้ ฟักโต๊ด
กูยิง น้ำเกกระป๋องอยู่
เหี้ย กูตาย มาดิมึงมาดิ มันจะตายแล้วจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
น้ำเกกระป๋องมาแล้วน้ำเกกระป๋องน้ำเกกระป๋อง
นี่ไง มึงโดนกูไอ้อับตอน
โอ้ยกูโดนมันทวง
มึงตายตายซะเถอะอับตอน อุ้ยมาทิ้งตัว โอ้ยโอ้ย แม่งเป็นว่ะแม่งเป็นจัดแม่งเป็นจัดโอ้ยทิ้งตัวอีกแล้ว โอ้ยทิ้งตัวอีกแล้ว ฮึบ
โอ้ย ว่าแผล
ฮึบ อ้า ตาย
มึงดูมันดิมันไม่ตายอ่ะ
โอ้ ไม่ไหวกับมึงแล้วนะ
ไปไกลๆตัวแม่งยังใหญ่ดูแม่งดิ ไอ้อ้วน
เฮ้ยอะไร skill อะไรเนี่ย
มาไอ้อ้วนมา
โอ้ โอ้ย โอ้ไม่โดนเลย
กูอย่างเบา
มอตตี้ทำอะไรไม่ได้เลย มาดิ เอ้ย มา ไม่ตายจริงหรอกกูถามจริงๆว่ะตายได้แล้วคุณจะพังแล้วเฮ้ยเอามาตอนจะพังแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเรียบร้อย
เล่นเล่นเชิงเล่นเชิง
มาดิมาดิ
เราเราสู้ไหว
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมึงมึงโอ้กูตาย
โอ้
เฮ้ยไอไอลิกฝั่งหนูมันเจาะเกาะเว้ย
ลูกแชร์
เอออันละอันท้ายสุดเลยสีเขียวๆอะมันเจาะเกาะว่าทำไมมันจะถึงได้แรงแท้ อืมพอกันทั้งสองฝั่งมาดิมาดิ
มาปะ
<laughs> มาดิ <laughs> โอ้ยแทงตัวไอ้เหี้ยพังเลย อี
โอ้ดูแม่งสามชา มาดิไอ้อ้วนไอ้อ้วน
มาดิเอ้ย
ไอ้อ้วน
โอ้ยไอ้เหี้ยแก่ไอ้สัตว์ ปูครับปูทำอะไรผมครับ โอ้ย เหี้ย มา
โอ้แม่งลุม โอ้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  โอ้
โดนกู โอ้ยไอ้เหี้ยสามชาอีกแล้ว อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห หลบอะไรไม่ได้เลยครับ สวย นี่ไง มาโดนจอกเกาะมาโดนจอกเกาะ เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ
มาไม่ยอมไม่ยอม
มามามา
มาดิ
โอ้ยโอ้โหเจ็บ
มาดิ โอ้เบ่งพลังแล้ว
นี่ไง กูสนับสนุนจากระยะไกลมา ไหนวะ โอ้
สแปมอยู่กูสแปมอยู่ สแปม สแปม
โอ้โหไปถีบกู
สแปม เจอกูสแปม
กูเด้งไปไหนเลยเนี่ย โอ้ไปต่อยกูแล้ว
บ้ากูแดงครับ
นี่ไง นี่ไงอืมอืม โดนโดนตาย มาดิ
อะไรบ้างวันเนี้ย
นี่แน่ มาดิอุ้ยไม่โดนวะ กูกูหลับกูหลับ <laughs> กูหลับเฉยเลย อุ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย มันไม่ตายโอ้โห โตจะตายโต
มาแล้วเฮ้ยรอดรอดกูรอด นี่ไงอุ้ยไม่โดนวะ
โอ้ไอตัวนั้น
นี่ไงกูสับด้วยด้วยด้วย โอ้โหมันเลือดใหม่มาอีกแล้ว อ้าวกูตาย เออเออ เออ ไปละ
มาดิ
เอาไปดิสวยสวยสวย เล่นไปละเล่นไปละนี่ไง โอ้โหกูโดนเรียกกูตาย โอ้โห
เฮ้ย
เหี้ยเกทองคำ อะไรกันมากันปอบแล้วกันปอบมาเจอกับเกเคลือบทอง โอ้ยเหี้ยเกทองคำแม่งนักกล้ามทั้งนั้นเลย
อืม
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อืม
โอ้โห
อืม
โอ้โห ไม่ถึง
เออถ้ามึงจะเล่นแบบนั้นกูก็เล่นแบบนี้แล้ว
ว้าว
โอ้ย มันเอาจริงแล้ว
มาดิ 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 เรียบร้อยหนึ่งตัว เอ้า เอ้า
อะไรของแม่ง
ฮะ ฮะ
What the fuck
ฮะ เย็ดนะโคตรตึงเครียด มึงมาเจอกูปะล่ะ
มาปู่กับหลานตีกัน
ไอ้ซุ่มซุ่มแมปเลยมา
Let's go
สกายอารีนาสกายอารีนาเมืองทองธานี อะไร
ว่าอ่าเจอกู เด็กเป็ด โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เจอกูสแปม
โอ้ยไม่โดน โอ้ไม่โดน นี่ไงสัตว์
มากูล้วงมึงเองกูล้วงมึงเอง
โอ้ยอ้าโอ้ย
มากูล้วงมึงเอง
โอ้เฮ้ย
เฮ้ยกูเริ่มรู้คอมโบอะไรแปลก
นี่ไง
โอ้ย
โอ้ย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  โอ้โหไม่โดนวะ โอ้
มากูมาล้วงมึงครับ
โอ้ อดิสัตว์
เฮ้ยมันเรียกปืนไงผม
ยิงเฉยๆยิงเฉยๆ
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยอะไรวะโอ้ยโอ้ยโอ้โห
จริง
โอ้โหโอ้โห โอ้โห หมายเอาโอ้โหไอ้เหี้ยปูไอ้สัตว์
มาดิ เด็ก
นี่ไงเหี้ยปูอืม อืมเหี้ย โอ้
มันจะเหลือไอ้งอกจัดการไปมิสเตอร์มันชื่อมิสเตอร์แล้วกูจำไม่ได้ละ
อึ๊บ มิสเตอร์คิตตี้ เอ้า
กลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเพื่อนกู
อุ้ย
มาดิว่าแบบ
เออ โอ้เอาเอาเชี่ยกูค้าง นี่ไง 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 อย่างงี้ก็ได้
กูเรียกมิสเตอร์อะไรก่อน เฮ้ยมึงวิ่งผิดทางเพื่อน
อ๋อไม่โดน เฮ้ย โอ้ โอ้ยโดนโดนโดน โอ้บักตอดบักตอด เฮ้ยเชี่ย
กูยิงไกลได้ครับกูยิงไกลได้
นี่ไง
อ่าฮะมึง
โอ้โหไม่โดนวะ ไม่โดนวะ โอ้
มาดิ
โอ้ โอ้ ไม่ตายวะ แล้วแล้วแล้ว
มึงวิ่งผิดทาง
อือหือ ปึ๊บอายา ไอ้ไง
โอ้
มาดิ โอ้ยโดนโดนโดนเฮียเจ็บโอ้ยเฮียเจ็บ
อ๋อนี่กูเริ่มรู้คอมโบแล้วมึงโดนเด็กเป็ด โดนแน่ เอ้า
เอา
เอ้า
เออ เออ เออเออ
อะไรวะนะ What the fuck
โอ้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  มาดิทุบหัวเลย ตาปวดหัวไหมผมนวดโอ้ย
มา
เฮ้ย ผมผมนวดหัวให้
มาเลยเจอรุ่นงอก
มันงอก ทิศทางไอ้เนาะโอ้
มึงนี่ เลย
ย
กูซ้ำบุ้มบุ้ม
เฮ้ย อ้า
บุ้มบุ้ม
โอ้
บุ้ม กูซ้ำแหละ
เอ้ยเหี้ย เฮ้ยโอ้
นี่ไง โดนกระแทกไปโดนกระแทกไป
โอ้
นี่ไง มามา
ต่อเหรอ
ต่อ
ติดลมติดลม
ต้องชนะตัวอะไรวะเนี่ย
มันไอ้นี่ป่ะทำอะไรไม่ได้ป่ะแต่กูว่าน่าจะชนยับไปแล้วแหละกูดูทรงไอ้นี่ที่กินเฉาก๊วยดวงฤดีแน่เลยดูเป็นอย่างเงี้ย มึงเอามาดิ กูเปิดก่อนเลยกูชิงเปิดก่อนเลย ไปเลย
มาดิ มาไอ้เช่าหวยดวงแล้วดี
โอ้ยเชี่ยมันระวังมันปาระเบิดใส่นะ ว่าแล้วแม่งชนยับเลย โดน โดน มันมันมันบินได้เหรอเฮีย ไอ้มังกรตัวจีน ไอ้ตัวจีนไอ้สัตว์
มา
โดน
ฮึบ ฮึบ
โดนดิ
โอ้ตีนี้แม่งง่ายจัด
จริง มาดิ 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 มาดิ
อืม อืม
เฮ้ย สุดท้ายแล้ว เพิ่ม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  มาโดน โดน โดน อ๋อมันมี skill บอกดินี่ว่า มาดีเรียบร้อยครับท่านผู้ชมฮะ ตายฮะจริงชิวจริง
ชิว ไปไปไปพอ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 
โอเคพอพอติดลมติดลมติดลมโอเคเพื่อนครับเจอกันครับเพื่อน
เออเจอกันเออเออ
เออ ครับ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 
เออ
เออเอาละครับท่านผู้ชมครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Multiversus ใน part นี้นะครับนี่เป็นการเล่นครั้งแรกเนี่ยและได้ตัว main หลักมาแล้วคือตัวมอร์ตี้นะครับถ้ามีต่อครั้งหน้าก็รอติดตามชมนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายจ้า